ออกใหม่ป้ายแดงผ่อน แปดเก้าพัน ครับ วันนี้เป็นมือ สอง จัดไปครับ ผ่อนเพียงแค่ สามพัน บาทครับ ใครสนใจนะครับหรือว่าชื่นชอบรถอีโคคาร์นะครับ ตัวนี้ตอบโจทย์มากครับ รับชมเลยครับ คันนี้นะครับผมเป็นเจ้า NISSAN MARCH นะครับ รถปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ เป็นรุ่น หนึ่งจุดสอง V นะครับ เกียร์ออโต้ เครื่องยนต์เบนซินครับ ขนาดเครื่อง หนึ่งพันสองร้อย ซีซี รถสวยไม่เคยติดแก๊สครับเพื่อนๆ และคันนี้นะครับผมเลขไมล์ สองแสน โลครับ ไมล์แท้ สองแสน โล แต่ว่าเป็นรถบ้านนะครับ เจ้าของเนี่ยใช้งานรักษามากครับ ตัวรถครับผมเป็นสีออกชมพูออกม่วงๆนะครับ และตัวนี้นะครับบอกเลยว่าประหยัดมากน่าใช้มากครับ อัตราการสิ้นเปลืองครับอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ กิโลลิตรครับ ตัวนี้นะครับผมราคาป้ายแดงอยู่ที่ประมาณ ห้าแสน บาทครับประมาณนะครับ แต่วันนี้เป็นมือสองเชื่อไหมว่าราคาหายไปเยอะมาก และวันนี้นะครับผมเราขายคุณเพียงแค่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ราคานี้บอกเลยว่าโคตรคุ้มนะครับ ถ้าคุณสนใจเนี่ยซื้อเป็นเงินสดนะครับ คุณไม่ต้องเสียแวตครับ ตัวนี้ผ่อนเริ่มต้นต่อเดือนเพียงแค่ สามพัน บาทครับ ไฟหน้าคันนี้นะครับผมเดิมๆจากโรงงานครับ บอกเลยว่าใสปิ๊งครับ ไม่ขุ่นไม่หมองไม่เหลืองครับ กระจังหน้านะครับผมเป็นลายโครเมียมนะครับ บอกเลยว่าโคตรสวย โลโก้นิสสันชัดเจนนะครับ และตัวนี้นะครับผมสีสันภายนอกเนี่ยเป็นสีออกชมพูหรือว่าสีม่วงๆนะครับ คันนี้นะครับผมล้อแม็กเนี่ยเดิมๆจากโรงงานของนิสสันครับ ส่วนสเปคยางครับ หนึ่งแปดห้าทับหกสิบ อาร์ หนึ่งห้า แม็กขอบ สิบห้า นะครับ ด้านท้ายนะครับผมตัวนี้มีสปอยเลอร์ด้านล่างให้ครบถ้วนครับผมไฟท้ายนะครับใสๆเลยครับโลโก้มาชัดเจน ด้านขวานะครับผมเป็นเครื่องยนต์ Pure Drive เกียร์ ซี วี ที นะครับตัวนี้บอกเลยว่าขับดีประหยัดพร้อมใช้งานครับและอ่างด้านท้ายนะครับคันนี้เดิมๆจากโรงงานครับมียางอะไหล่ให้ครบถ้วนนะครับผมอ่างท้ายเนี่ยรถไม่มีการเฉี่ยวชนหรือว่าติดแก๊สมาครับและภายในนะครับผมตัวนี้นะครับเป็นเบาะนั่งสองแถวตอนนะครับนั่งได้ สี่ถึงห้า คนสบายๆครับตัวโครงสร้างครับแก้มด้านซ้ายเห็นไหมครับรอยเม็ดอาร์คชัดเจนนะครับรูกลมแบนเรียบรับประกันอีกครั้งว่าคันนี้ไม่มีการชนหนักมาครับลองดูเลยครับผมห้องโดยสารภายในนะครับตัวนี้สภาพสวยพร้อมใช้งานครับผมดูเลยครับคันนี้เป็นพวงมาลัย power นะครับผมพวงมาลัยลื่นใช้งานง่ายมีแอร์แบ็กให้หนึ่งใบครับคอนโซลตรงกลางเป็นหน้าจอเดิมจากโรงงานนะครับปุ่มแป้นต่างๆเนี่ยริ้วรอยตำหนิไม่มีเลยครับเกียร์เป็นเกียร์ออโต้แอร์ออโต้นะครับผมตัวนี้สภาพสวยกริบส่วนตัวเบาะนะครับผมเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่ครับเดิมๆจากโรงงานครับดูเลยครับผมห้องโดยสารด้านหลังนะครับตัวนี้นะครับบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะกว้างนะครับนั่งสี่คนเนี่ยสบายๆครับและตัวโครงสร้างด้านบนนะครับผมเห็นไหมรอยเม็ดอาร์คชัดเจนนะครับรูกลมแบนเรียบห่างกันสองนิ้วสองนิ้วสองนิ้วครับด้านหน้าและด้านหลังครับต้องเหมือนกันครับคันนี้บอกเลยว่าเจ้าของเดิมเนี่ยใช้งานรักษานะครับผมราคาก็ไม่แพงด้วยดูเลยนะครับผมห้องโดยสารด้านหน้านะครับตัวนี้นะครับสภาพภายในสวยไม่โทรมไม่ช้ำครับรถปี สองพันสิบเอ็ด สภาพนี้ถือว่าน่าใช้มากครับและด้านบนนะครับผมรอยเม็ดอาร์คชัดเจนนะครับรูกลมแบนเรียบรถไม่มีการเฉี่ยวชนมาครับและคันนี้นะครับผมเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับขนาดเครื่อง หนึ่งพันสองร้อย ซีซีนะครับบอกเลยว่าโคตรประหยัดครับและดูเลยครับผมตัวคานด้านหน้าเห็นไหมครับเดิมๆจากโรงงานครับแผ่นเพจของนิสสันอยู่ครบถ้วนคันนี้บอกเลยว่าสวยคุ้มค่าคุ้มราคาครับ สรุปนะครับผมกับเจ้า Nissan March คันนี้นะครับรถปี สองพันสิบเอ็ด ครับเป็นรุ่น หนึ่งจุดสอง V เลขไมล์แท้ สองแสน กิโลนะครับราคาป้ายแดงครับอยู่ที่ประมาณ ห้าแสน กว่าบาท วันนี้เป็นมือสองครับผมเราขายคุณไม่แพงครับเพียงแค่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับซื้อสดไม่ต้องเสียแวตซื้อไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ครับผ่อนเริ่มต้นต่อเดือนเพียงแค่ประมาณ สามพัน บาทครับใครสนใจนะครับอยากได้ไม่ยากครับเพียงแค่กดจิ้มลิงก์ทางแชทโปรไฟล์เข้ามาได้เลยครับ